ไม่ว่าจะเป็นการเขียนข่าวการถ่ายภาพการเป็นพิธีกรอะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างสามารถฝึกฝนได้นะคะ ขอให้มีใจรักและพร้อมพัฒนา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง The PR Review นะคะ ที่ช่อง UniqueNette Studio ค่ะ นี่ก็เป็น EP ที่ 2 อย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับรีวิวชีวิตนักประชาสัมพันธ์นะคะ ซึ่ง
Wow.
EP ที่ 1 นะ เราพูดกันถึงเรื่องหน้าที่ที่นักประชาสัมพันธ์ท้องถิ่นต้องทำนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะสำหรับ EP นี้ค่ะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องว่าแล้วนักประชาสัมพันธ์ควรจะต้องมีทักษะอะไรบ้าง นักประชาสัมพันธ์จะต้องใช้โปรแกรมอะไรบ้างในการทำงานนะคะ และก็สรุปแล้วนักประชาสัมพันธ์ต้องเรียนจบอะไรมาค่ะ มาเริ่มกันที่ทักษะที่นักประชาสัมพันธ์ควรมีกันก่อนนะคะ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่างานประชาสัมพันธ์เนี่ยก็คืองาน Public Relations นะคะ คืองานที่ต้องทำงานสัมพันธ์กับผู้คนแค่นั้น บางคนคิดผิดไปถึงขั้นว่านักประชาสัมพันธ์ก็คือ Operator ซึ่งไม่ใช่นะคะ งานของนักประชาสัมพันธ์น่ะส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะเป็นงาน Mass Communication Arts เลยนะคะ ก็คือผลิตสื่อ Multimedia นะคะ คือเราทำหลากหลายมากนะ ไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบสื่อประชาสัมพันธ์นะคะ หรือว่าแม้กระทั่งงานพิธีกร งานจัดรายการเสียงตามสายนะคะ งานต่างๆที่ต้องอยู่ตรงกลางนะคะ ระหว่างองค์กรกับพี่น้องประชาชนนะ <laughs> เราเป็นตัวกลางที่ทำให้ทั้งพี่น้องประชาชนแล้วก็องค์กรมีความเข้าใจที่ดีต่อกันค่ะ สำหรับงาน Mass Communication Art เนี่ยนะคะ ก็คือการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ทั้งหมดนะคะ ที่นักประชาสัมพันธ์ต้องเป็นคนทำ เพราะฉะนั้นทักษะที่นักประชาสัมพันธ์ควรจะมีนะคะ ก็คือข้อที่ 1 นักประชาสัมพันธ์จะต้องมีทักษะการสื่อสารที่ดีค่ะ ก็คือทั้งฟังพูดอ่านและเขียนนะคะ นักประชาสัมพันธ์ต้องทำได้ดีในทั้ง 4 หัวข้อนี้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าจะต้องเป็นคนที่ฟังเป็น พูดให้รู้เรื่อง อ่านให้แตกนะคะ และมีทักษะการเขียนที่ดีค่ะ 2 ต้องเป็นผู้ที่มีทักษะในการวางแผนที่ดีนะคะ การวางแผนที่ดีเนี่ยก็คือจะช่วยประหยัดเวลาในการทำงานของเรานะคะ อย่างเช่น การลงพื้นที่ถ่ายทำรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องรู้สภาพพื้นที่ก่อนที่จะลงไปถ่ายทำนะคะ ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราไปถ่ายทำแล้วเราจะได้ภาพที่สวยที่สุดนะคะ ก
Wow.
รณีที่มีผู้ร่วมรายการนะคะ ก็ จะต้องมีการประสานงานก่อนการถ่ายทำนะคะ พอเรามีการประสานงานก่อนการถ่ายทำแล้วเนี่ย เวลาเราลงหน้างานจริงๆอ่ะจะทำให้งานเราเร็วขึ้นค่ะ อาจจะมีการแบบส่งชุดคำถามที่เราจะสัมภาษณ์ไปให้ผู้ร่วมรายการดูก่อนอะไรเงี้ยเขาก็จะได้เตรียมคำตอบที่ดีที่สุดมานะคะ และก็ถ้าเป็นงานออกแบบสื่อประชาสัมพันธ์นะคะ เราต้องรู้ว่า สื่อประเภทที่เราจะผลิตออกมาเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไรนะคะ มีกลุ่มเป้าหมายผู้ที่จะเสพสื่อตัวนี้ของเราเป็นใครนะคะ ก็คือว่า ใครคือผู้รับสารที่เราต้องการจะสื่อนั่นเองนะคะ เหล่านี้ คือเป็นเป้าหมายที่จะทำให้สื่อประชาสัมพันธ์ของเรามีประสิทธิภาพและก็ประสบความสำเร็จที่สุดนะคะ และก็นั่นก็คือการเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนที่ดีนั่นเองค่ะ ต่อไปก็คือต้องมีทักษะในการถ่ายภาพที่ดีนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลสำหรับใครที่ถ่ายภาพไม่เป็นมาฝึกฝนกันได้ค่ะ 4 ก็คือต้องมีทักษะในการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ เพราะในการผลิตสื่อแต่ละประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อเสียง สื่อภาพ หรือสื่อมัลติมีเดียต่างๆเนี่ย มันต้องมีความโดดเด่นแปลกใหม่นะคะ ซึ่งจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และก็มีความครีเอทีฟค่อนข้างมากค่ะ อีกสักข้อหนึ่งก็แล้วกันนะคะ ข้อที่5นะคะสำหรับทักษะที่นักประชาสัมพันธ์ควรจะต้องมีก็คือสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะ มีความยืดหยุ่นในการทำงานเนาะด้วยว่านักประชาสัมพันธ์เนี่ยจะต้องทำงานร่วมกับผู้คนมากมายนะคะ อย่างที่เขาบอกค่ะว่ามากคนมากความนะคะ เราจึงต้องมีทั้งไหวพริบและปฏิภาณที่ดีนะคะ มีปฏิภาณและไหวพริบที่ดีนะคะ แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นหน้างานให้ได้ โดยเฉพาะงานพิธีกรนะคะ หน้างานเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คือ backstage หลังเวทีจะต้องมาประสานกับเราว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างทีเนี้ยเราจะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะ เรียกว่าต้องมีสตินะ สติสำคัญมากมากมากแบบกอไก่ล้านตัวค่ะ รู้ถึงทักษะที่นักประชาสัมพันธ์ควรมีแล้วนะคะ มาต่อกันที่โปรแกรมอะไรบ้างที่นักประชาสัมพันธ์จะต้องใช้ในการทำงานนะคะ ก็ได้แก่ Photoshop Illustrator Premiere Pro Adobe Audio InDesign อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เอาเป็นว่าโปรแกรมอะไรก็ได้ที่สามารถที่จะนำมาผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ได้นะคะ ใครถนัดใช้อะไรก็ใช้โปรแกรมนั้นเลยนะ แต่อย่างที่เคยบอกว่า Canva ช่วยชีวิตนะคะ ก็คือเราสามารถใช้โปรแกรมออกแบบออนไลน์ได้นะ ตัวไหนถนัดใช้ก็ใช้ได้หมดเลย ใครที่เบื่อ Canva ก็สามารถใช้ Adobe Express หรือว่า Visme ได้แล้วแต่ถนัดค่ะ มาถึงอุปกรณ์ในการทำงานที่นักประชาสัมพันธ์ต้องเจอเป็นประจำนะคะ ก็ได้แก่ กระดาษ ปากกา กล้องถ่ายรูป กล้องวิดีโอ ไมโครโฟน ไมค์ไวเลสตัวจิ๋ว ไฟสตูดิโอ ห้องบันทึกเสียง เครื่องขยายเสียง และคอมพิวเตอร์ค่ะ ถามสุดท้ายแล้ว สรุปแล้ว นักประชาสัมพันธ์ต้องเรียนจบสาขาอะไรมานะคะ แต่ก่อนนะเขาจะบังคับให้เป็นพวกที่เรียนจบนิเทศศาสตร์ สื่อสารมวลชน แล้วก็พวกผลิตสื่อนะคะ แต่ในปัจจุบันเห็นหลายองค์กรหลายหน่วยงานและเขารับปริญญาตรีทุกสาขานะคะ ซึ่ง คือในเรื่องของการทำงานเนี่ยจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นการเขียนข่าวการถ่ายภาพการเป็นพิธีกรอะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างสามารถฝึกฝนได้นะคะ ขอให้มีใจรักและพร้อมพัฒนาทุกคนทำได้ค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าไม่ได้เรียนจบ พวกนิเทศศาสตร์สื่อสารมวลชน หรือพวกผลิตสื่อมาเนี่ยพวกโปรแกรมที่จะใช้ในการผลิตสื่อมัลติมีเดียต่างๆนะคะ จะเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะ แต่ตรงนี้เราก็สามารถเรียนรู้และฝึกฝนได้เนาะอีกอย่างก็คือจะยากตอนทำข้อสอบภาคขอ เพราะว่ามันจะเป็นข้อสอบเฉพาะที่พวกที่เรียนมานะคะ จะสามารถทำคะแนนได้ดีกว่าคนที่ไม่ได้เรียนนะ เพราะว่าข้อสอบจะค่อนข้างเฉพาะทางจริง ๆนะคะ คนที่เรียนนิเทศศาสตร์สื่อสารมวลชน แล้วก็พวกผลิตสื่อมาเนี่ยก็จะรู้เยอะกว่าพวกที่ไม่ได้เรียนมาแล้วก็สามารถทำข้อสอบได้ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 2 นะคะ เกี่ยวกับทักษะที่นักประชาสัมพันธ์ควรมี และก็อุปกรณ์ที่นักประชาสัมพันธ์ต้องได้เจอ แล้วก็เรียนจบสาขาอะไรมานะคะ มาติดตามกันว่า EP หน้า UniqueNette Studio นะคะ จะนำเรื่องราวอะไรดีๆ เกี่ยวกับการรีวิวงานประชาสัมพันธ์มาฝากนะคะ ไว้เจอกัน EP หน้าค่ะสำหรับ EP นี้บ๊ายบาย